ขอฝากสำเนียงเป็นเสียงเพลงลอย ลมมา ถึง Kuanphana สาวบ้านป่าตำบลหินซ้อน อำเภอแก่งคอยสระบุรีแค่นี้บางอ่อน หน้าร้านอินโซ่นะครับนี่ อันนี้เป็นสลาวนะเขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ แต่เป็นสีม่วงจ๋าๆเลยนะ สีม่วงจ๋าๆนะครับนี่ครับ นะ แล้วก็นี่ครับ ต้นนี้ทรงเขาจะสวยนะ เขาจะเป็นกิ่งเขาจะไปแตกมาเป็นกลมๆเลยนะ พุ่มเขาสวยมากนะ นี่ดูความเป็นสีม่วงของเขา นี่คือสลาวนะครับสลาวแล้วดอกเขานี่ครับ นี่ฮะนี่ดอกหมดเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเขาออกหมดทั้งหมดเนี่ย ต้นเนี้ย สลาวต้นนี้จะมีแต่ดอกนะครับ ดูสังเกตดูใบเขาน้อยนิดเดียวนะครับแต่ว่าดอก ช่อดอกเขาเยอะมากนะ แล้วก็ต้นนี้มาฝั่งนี้ ก็ ดอกเขาก็ สวยงามนะครับแต่ว่าใบเขายังเยอะอยู่ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ดอกสวยที่สุดเลยของสลาวนะ เพราะว่าหนึ่งทรงเขาสวยสองก็คือดอกเขาจะออก เต็มต้นเลยต้นนี้นะครับนี่ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ครับวันนี้พี่ใจนะครับ มาขุดล้อมต้นชมพูพันทิพย์นะครับ แล้วก็ที่อยู่หน้าบ้านของบิ๊กเอ็มนะครับวันนี้เราก็ได้เลิก เอาย้ายชมพูพันทิพย์ต้นนี้นะครับ ไปอยู่ตรงกลาง เขาเรียกว่าตรงกลางร้านอาหารนะครับอ่ะ ถ้าสวยมากเลยพี่โอ้โหนี่ดูดอกนะฮะดอกเขายังเยอะอยู่นะ แต่ขุดล้อมนี่ฝีมือเลยนะพี่ใจเขาเยี่ยมเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นขั้นตอนเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราก็ ค้ำไว้ชั่วคราวนะครับเพื่อจะลงหลุม ครับตอนนี้เราก็ เจาะหลุมขยายหลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ยเยอะเกินแล้วจ๋าเยอะไหมเยอะอ๋อไม่เยอะหรอคะ ได้ โอ้ยไปไกลแท้โอ้ยเยี่ยมอีกแล้วตายแล้วพ่อ
เดี๋ยวเราพอแน่นเสร็จปั๊บก็ ทำเสร็จแล้วเราก็ปุ๋ยมาลงข้างบนอีกทีนี่ ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้ก็ นำชมพูพันทิพย์ที่อยู่หน้าบ้าน บิ๊กเอ็มนะครับ มาไว้ตรงนี้แล้วนะครับตรงนี้นี่จะเป็นส่วนกลางนะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับชมพูพันทิพย์นะ ครับนี่ครับพอเราย้ายมานะครับเมื่อวานนี้ ก็ ดอกเขาก็จะสลดเลยนะครับเพราะว่า เรามีการตัดรากตัดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วย้ายเข้ามาก็จะมีเป็นแบบนี้แหละครับ ก็คือเราต้องสละดอกเขาเลยนะเดี๋ยวรอเขาออกชุดใหม่นะครับ ก็คงจะให้เขาอยู่ตัวสัก1 ปีนะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเป็นต้นไม้ที่สวยงามอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลาง ซ้ายมือเป็นร้านกาแฟร้านอาหาร ด้านหลังนู้นเป็นโรงเรือนปลูกต้นไม้ ขวามือนะครับขวามือนั่นเป็น ห้องน้ำ ชายหญิงแล้วก็ห้องน้ำคน พิการนะครับมีอยู่3 ห้องตรงนั้นนะครับ แล้วก็เลื่อยมาเนี่ย ครับ ก็จะเป็น โต๊ะนั่งนะ ชมวิวแล้วกระเถิบออกไปนี่ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะครับแล้วก็เป็นที่จอดรถนะ แล้วก็เป็นร้านขายของนะ ของพวกของฝากของชำร่วยของอะไรพวกนี้นะแล้วก็มีร้านขายต้นไม้อยู่ ในโซนนั้นด้วยนะครับคือเป็นโซน1 ไร่นะ ครับผม ก็จะเหลือ300 ตารางวาแล้วในโซนนั้นนะครับ เพราะว่าแบ่งให้บิ๊กเอ็มไป100 ตารางวานะครับไว้ปลูกบ้านนะ ครับก็จะประมาณนั้นนะ แล้วก็ที่จอดรถก็จะอยู่ติดกับบ้านบิ๊กเอ็มนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ต้นไทรที่จะบัง กำแพงบ้านตรงนี้มันจะเป็นชื่อ ของ Kuanphana Garden นะครับแล้วก็มีโลโก้อะไรต่างๆนะมันจะได้โชว์เต็มที่ไม่มีต้นไม้บดบังนะ มะม่วงก็เอาออกแล้วต้นไทรเอาออกแล้วต้นไทรนี่เราย้ายที่มานะครับ มาอยู่ด้านข้างนะครับเป็นแนวรั้วนะครับ อ่ะตามนี้นะ แล้วก็สวนต้นมะม่วงก็ไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ในสวนแล้วนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะโล่งตอนนี้เราก็จะมีการ ถมลูกรังเป็นเนินขึ้นไปนะครับนะฮะเป็นเนินขึ้นไปแบบนี้นะ เป็นเนินทางขึ้นไปชนกับขอบกำแพงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้เป็นนาฬิกานะครับ แบบเจนีวาเลยสวิตเซอร์แลนด์นะครับประมาณนี้นะ เหมือนคนสองคนชูสองนิ้วนะ สู้ๆอะไรเงี้ยนะ เนี่ย สองนิ้วมานี่สองนิ้วนะโอ้โหสวยงามทีเดียว แหมเหมือนกับผลพนายรามินเลยนะชูสองนิ้ว
ขวัญพนา คารา โม เดล